สวัสดีค่ะ Attha Academy ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการสอนลบปฏิทินออกจากบน Google Calendar ผ่านทางคอมพิวเตอร์ค่ะ ขั้นแรกค่ะก็เข้าไปที่ Gmail ของตัวเอง แล้วก็เข้าไปที่หน้า Calendar เหมือนเดิม ก็คือกดตรงปุ่มนี้ค่ะ ที่เป็น Google Apps แล้วก็เลื่อนไปที่ Calendar ที่เป็นปฏิทินเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นหน้าตาก็จะมาเป็นปฏิทินแบบที่เห็นนี้นะคะ อันนี้ก็คืออันที่มีข้อมูลปฏิทินของเราเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ MySecretsCalendar ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ที่ติ๊กถูกไว้แปลว่าเปิดการมองเห็นก็คือมีข้อมูลปฏิทินของเราแล้ว อันนี้ก็คือปฏิทินอื่นๆนะคะ ที่เราปิดการมองเห็นไว้อยู่เนาะตรงนี้ค่ะ ในการลบออกนะคะ ง่ายมากเลยก็คือเลื่อนไปที่เครื่องหมายกากบาทที่อยู่ด้านหลังชื่อปฏิทินที่เราต้องการเอาออกค่ะ แบบอันนี้เราต้องการเอา MySecretsCalendar ออกสมมตินะคะ ก็สามารถเลื่อนเมาส์ไปที่บริเวณด้านหลังชื่อปฏิทินนั้นนะคะ แล้วก็กดที่ตัวกากบาทได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นการนำปฏิทินออกจากปฏิทิน Google Calendar แล้วค่ะ